เวลาที่จะไปขอเงินตนก็คือมีการไหว้พระสวดมนต์ พอสมควรเท่าที่ทำได้อย่างน้อยๆไม่มีอะไรพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แต่ละครั้ง นะครับตั้งใจถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไว้ในใจของเรา แล้วก็ <coughs> พระเจ้าบอกวันนี้เราจะเจริญจิตภาวนา ได้ในบทว่าพุทโธเนี่ย ก็น้อมจิตพระพุทธเจ้าไว้ในใจพระธรรมในใจพระสงฆ์ไว้ในใจ ให้มันคงอย่าให้ใจของเรามีสิ่งอื่น มีแต่พระพุทธธรรมพระสงฆ์เท่านั้น แต่เมื่อจิตใจของเรา รวมอยู่กับพระรัตนตรัยดีแล้วก็หายใจเข้าแรงๆหายใจออกสัก 2-3 ครั้งหรือหลายครั้งก็ได้ หรือจะนึกว่า พุทธังธัมโมสังโฆอะไรก็ได้ ว่ากล่าวว่าจนกระทั่งใจของเราเบาขึ้นสบายขึ้น เราควรจะการภาวนาบ้างแล้วก็ ใช้ภาวนาหายใจเข้าออกพอสมควรการหายใจเข้าออกก็แล้วแต่ บางสำนักก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ บางสำนักก็ไม่ต้องเลยคือดูจิตไว้อย่างเดียว จิตของเราที่นึกถึงพุทโธนะอย่าให้ลืมพุทโธ คือความมีสติสติเป็นธรรมะที่สำคัญอย่างยิ่ง ทั้งศีลทั้ง สมาธิ ความมีสติคอยระวังจิตของตนเองให้อยู่กับแนวทางอันนั้นสติเป็นอุปการะธรรมทั่วไป ผู้ที่จะถึงนิพพานอะไรก็อาศัยสติอย่างนั้นที่เป็นหลักฐานที่มั่นคง <coughs> ที่หลังจากตอนนั้นไปก็ เราก็กำหนดของเรา วันคืนทำเวลาไหนได้บ้างไม่บ้างนะครับพยายามทำให้ตรงกับเวลานั้น ทำตรงกับเวลานั้น ทุกครั้งทำต้องมีความอดทน มีความจริงใจ และก็มีความเชื่อมีความศรัทธามั่นคงเป็นนึกถึงพระเจ้า ว่าพระองค์มีพระปัญญาคุณ พระองค์มีความเฉลียวฉลาดรู้อริยมรรครู้อริยสัจจนตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณด้วยพระองค์เอง นึกถึงความสามารถนึกถึง ความภาคเพียรนึกถึงตรัสรู้คำสอนของพระองค์นั้นเรียกว่าใช้ ความอดทนความตั้งมั่นทั้งสิ้น จนสามารถรู้แจ้งเห็นจริงในนั้นได้ เราเป็นสาวกท่านสอนเราเป็นสาวกและพุทธบริษัทท่านสอนมาแล้วอยู่ในธรรมวินัย และที่เคยท่านเคยประกาศไว้ว่า เมื่อความล่วงไปแห่งพระตถาคต ธรรมที่เราแสดงแล้ววินัยที่เราบัญญัติแล้วนั่นแหละจะเป็นศาสดาของท่านทั้งหลาย คือท่านไม่ได้ตั้งองค์นั้นองค์นี้เป็นอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้แทนท่านท่านยกเอาธรรมและวินัยเป็นศาสดาคือของท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นจึงต้องศึกษาให้รู้เรื่องธรรมและวินัยศึกษาได้แล้วก็นำไปปฏิบัติการศึกษาให้รู้จักเรียกว่าปริยัติ และนำไปปฏิบัติเรียกว่าปฏิบัติธรรม ผลที่เกิดจากความรู้ทั้งศีลทั้งสมาธิปัญญาเป็นปฏิเวธธรรม ตัว ปริยัติปฏิบัติเวททั้งสามประการนี้เรียกว่าพระสัทธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำความรู้สึกให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราให้มากๆและถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็นึกถึงคำว่าสัพพปาปัสสะอาการนังความไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมแต่จิตตปริโยปานังทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วสามอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธศาสนา พระศาสนามีคำสอน 84,000 มาธรรมขันธ์ย่อแล้วเหลือสามอย่างนี้ คือไม่ทำบาป ทำแต่ความดี ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว จิตใจของเราผ่องแผ้วคือให้จิตใจของเราปราศจากความโลภความโกรธความหลงความรังเกียจความอิจฉาริษยาของเขาซึ่งกันและกัน <coughs> ความดูถูกดูหมิ่นตลอดจนการไม่เคารพซึ่งกันและกัน ก็ยิ่งเฉพาะยิ่ง ผู้มีอุปการะคุณตั้งแต่พ่อแม่มาแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์แม้แต่พระมหากษัตริย์อย่างนี้เป็นต้นให้ความเคารพให้ความนับถือของท่านเหล่านี้ด้วยความจริงใจไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องให้จิตใจของเราเศร้าหมองได้เป็นการดีสุด บุญก็ตามบาปก็ตามที่จะเกิดขึ้นแล้วเกาะติดอยู่ก็ติดอยู่ที่ใจไม่ใช่ว่าคำพูดหรือไม่ใช่สมองไม่ใช่อะไรติดอยู่ที่ใจ พยายามดูจิตดูใจของตัวเองที่นึกแต่ละครั้งที่คิดแต่ละครั้ง ที่ทำความรู้สึกอะไรแต่ละครั้งพยายามตรีเราให้รอบคอบว่าสิ่งที่กำลังเห็นสิ่งที่กำลังพูดสิ่งที่กำลังทำสิ่งกำลังรู้นี่มีส่วนของกุศลหรืออกุศลถ้าเป็นส่วนของอกุศลคือไม่ดีละเสียถ้าเป็นส่วนของกุศลก็เจริญให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็พยายามรู้สึกพระพุทธเจ้าผู้มีพระปัญญาคุณพระองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจอริยมรรค จนพ้นจากอาสวะกิเลสอาสวะกิเลสคือราคะโทสะโมหะ อวิชชาความเขลา อวิชชาความเขลาอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น ความยึดมั่นถือมั่นนั้นเป็นตัวหน่วงเหนี่ยวรั้งจิตใจของบุคคลเอง ให้ผูกพันกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเป็นการสลัดได้ยากมากจึงต้องพยายามพิจารณาปล่อยวางไว้บ่อยๆเรียกว่า ทั้งความดีและความไม่ดีอะไรต่างๆบรรณาประการที่เราได้กระทบจากคนอื่นนั้นทั้งสองประการนี้ทำใจให้เป็นกลางไว้คือหมายความว่าทั้งดีและไม่ดีถ้าหากว่าไปยึดถือแล้ว ก็จะทำให้จิตใจของเราโอนไปทางใดทางหนึ่ง ถึงแม้ในทางดีที่ว่าควรตั้งใจไว้ก็ดีแต่ว่าทางดีนั้นยังมีทางที่เรียกว่า <coughs> ทางเป็นกุศลธรรมของโลกิยะ คือความดีของโลกิยะคือหมายความว่ายังเสื่อมได้นะว่าความดีธรรมดาเช่นการรักษาศีล ก็ยังเสื่อมได้จึงคอยระวังไว้คอยสำรวมไว้เรียกว่าเป็นโลกิยะถ้าหากว่าความดีทางจิตภาวนาสมาธิสมาบัติก็ยังเป็นโลกิยะถึงจะมีความหนักแน่นสว่างไสวทางจิตเพียงใดก็ยังเป็นโลกิยะเรียกว่าเป็นโลกิยะหมายความยังเสื่อมได้ เหมือนกับหนองน้ำเราโยนมะพร้าวให้ลูกตูมไปน้ำมันก็เพื่อมหนองน้ำมันมีจอกมีแหนมันก็ ผลักดันเข้าไปอยู่ขอบตรงกลางก็เป็นน้ำใส พอคลื่นมันหายไปสิ่งนั้นก็ย้อนกลับมาอีก ไปอยู่เดิมคือเหมือนต้นไม้รากไม้หญ้าต้นถอนขึ้นแล้วทิ้งไว้ถ้าหากว่า มันยังไม่มันถอนว่าทิ้งไว้เมื่อมีฝนหรือมีอะไรต่ออะไร รากของมันลงดินไปมันก็ฟื้นขึ้นมาอีก หรือเหมือนที่เขาเปรียบเทียบว่าเหมือนก้อนหินที่ทับหญ้าทับต้นไม้อะไรมันก็ตายไปจะเอาหินออกเดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมาอีกอันนี้เขาเรียกว่าโลกิยะ เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมได้เกิดขึ้นเสื่อมได้อันนี้เกิดขึ้นแล้วก็ต้องระวังรักษาไว้ต้องรักษาศีลไว้สม่ำเสมออย่าให้เสื่อมรักษาจิตไว้สม่ำเสมออย่าให้เสื่อมรักษาความรู้ไว้สม่ำเสมออย่าให้เสื่อมถึงแม้จะเป็นโลกิยะก็ไม่เป็นไรเพราะโลกิยะที่เรารักษาไม่เสื่อมมันมากๆนั้นมันก็ค่อยมั่นคงถาวรขึ้นจนเห็นรู้จนเห็นแจ้งเห็นจริงครับเป็นโลกุตระ คือหมายความว่าไม่เสื่อมแล้วความดีอันนี้ของเราถึงที่สุดแล้วไม่เสื่อมแล้วภพชาติต่อไปของเราไม่มีไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาทุกข์ว่าต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไม่มีอีกแล้วอันนั้นเป็นโลกุตระธรรมมีอยู่ในพระพุทธศาสนานะ ศาสนาอื่น ศาสนาใดไม่มีคำสอนอริยมรรคอริยผลหรืออริยสัจไม่มีธรรมแบบนี้ ศาสนาใดที่สอนอันนี้จึงมีธรรมอันนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้บ่อยๆมากๆเพราะฉะนั้นทำใจเป็นปกติเป็นกลางๆค่อยๆทำไปรักษาศีลให้ดีให้ดีให้สะอาดและพยายามภาวนาจิตของตัวเอง อะไรก็แต่ว่านึกถึงพระเจ้าแล้วก็พุทโธพุทโธอย่างเดียวก่อนแล้วจิตมันก็ค่อยๆค่อยๆผ่องใสว่าพอผ่องใสก็ค่อยเกิดขึ้นธรรมะเกิดขึ้นค่อยๆรู้ไว้เองในตัวเองตัวเองไป หมดแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ในใจพระธรรมไว้ในใจพระสงฆ์ไว้ในใจ พระพุทธเจ้าก็คือพระองค์ที่มีพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาคุณ พระธรรมคือคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ 84,000 พระธรรมขันธ์ เป็นพระวิธรรม 42,000 ธรรมขันธ์เป็นพระวินัย 21,000 พระธรรมขันธ์ เป็นพระสูตรแล้ว 21,000 พระธรรมขันธ์รวมความว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ ทั้งหมดทำพิธีงานคือมาขันธ์รวมยอดธรรมะที่ถูกก็คือที่กล่าวเมื่อกี้ว่า สัพพะปาปัสสะอาการนังกุศลตูปสัมปดาสจิตตปริโยริปานัง รวมความเป็นภาษาไทยว่าไม่ทำความชั่วทำแต่ความดีรักษาจิตใจของแผ้วอันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นทางเป็นคำสอนที่รัดที่ไม่ต้องศึกษามากแต่ปฏิบัติตามแนวทางนี้ก็คือ รักษาศีลนี้แล้วก็เจริญจิตภาวนาจิตธรรมประสงค์ทำไปบ่อยๆเข้า แต่เรื่องศีลคงไม่เป็นไรคือหมายความว่าอ่านหนังสืออะไรเข้าใจได้แต่เรื่องจิตถ้าทำไปบ่อยๆอะไรสงสัยก็ต้องถามผู้รู้ ต้องถามผู้ที่เกี่ยวข้องการปฏิบัติผู้รู้แต่ความเป็นธรรมก็ดีบาลีก็ดีมันเขาก็รู้ตามตำราก็หาว่าถามท่านผู้ที่ปฏิบัติเขาจะตอบได้ ให้ถูกกับจิตใจของเราในทางแนวทางปฏิบัติ ก็พยายามไปดีและขออนุโมทนาให้สำเร็จประโยชน์ในทางธรรมของผู้ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าอันเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตทรัพย์สินเงินทองไร่นาเรือกสวนบ้านช่องอะไรใหญ่โตเป็นเครื่องปัจจัยเครื่องอาศัยในชาตินี้ ธรรมและวินัยของพระพุทธเจ้าคือคุณธรรมความดีนั้นเป็นปัจจัยอันล้ำเลิศซึ่งจะส่งผลไปในชาติหน้าและความพ้นทุกข์ คือมีสภาพความเป็นจริงอย่างนี้